น้ำมันยังครับ
เร่งแล้ว
ใส่อีก
การทำไข่เจียวฟูกรอบนะครับ ดูปริมาณน้ำมันให้ดีครับ
ฮะไปนั่งไปนั่งไปนั่งด้วย
นี่น้ำมันขวดหนึ่งนะ
อ่าได้ได้
นี่เทไปครึ่งขวดแล้ว
การตีไข่เป็นไงฮะ
ยังยังไม่พอ การตีไข่ยังไม่ต้องตีครับ เดี๋ยวผม จะแสดงวิธีมันเร่งยังครับเฮียออส ออสมึงเร่งเตาแก๊สยังไงวะ
เร่งแล้วเร่งแล้วเร่งสุดแล้วอ่ะ
เร่งสุดแล้วเดี๋ยวรอสักครู่ครับ ตอนนี้เราเราลองเอาขวามือของเรานะครับ แต่ไปว่าโอ๊ย ไออะไรไหม ตอนนี้เพื่อนผมทำให้แล้วคือยังไม่มีอะไร
ยังไม่ร้อนครับ
ถ้าร้อนพองแล้วครับถ้าร้อนพองแล้ว ถ้าเล่นเหี้ยอย่างนี้นะมึงอย่ามาหากูเลย เฮ้ยนะมีพักคีริ้วไหมครับ
ไม่มี
ไม่ ใครจะปูกรอบ
ไข่เจียวฟูกรอบ
ไม่ไม่ไม่มีก็อยู่แม่งนี้ครับ
ไข่เจียวฟูกรอบ
ตอนนี้น้ำมันมันเริ่มเดือดแล้วเห็นไหม อ่าขอวิดีโอมาถ่ายถ่ายใกล้ๆหน่อยครับ
ใครช่วยดูดสายฝนให้หมดทีได้วะ
คืออันนี้น้ำมันมันจะตะปุดตะปุดออกมาแล้วเข้าใจไหม
เออ
คือเราก็ตอนน้ำมันมันตะปุดตะปุดเงี้ยใช่ปะ
ได้พี่ได้ได้
เราก็เริ่มเราก็เริ่มตีไข่
มันยังมันมันยังไม่ค่อยร้อนครับ
เออมันยังไม่ค่อยร้อน
เราต้องให้มันร้อนแต่แบบไม่ถึงกับควันขึ้นนะครับ
เออไม่ถึงกับควันขึ้นนะ คือมันร้อนไม่ต้องถึงกับควันขึ้นเพราะว่าไอ้แก้วมือจุ่มลงไปหน่อยดิ คือการมันอยู่ที่การตีไข่เลย
ไม่รู้ว่าพี่อู๊ดเขาแบ่งขายอะไร
ตีไข่เนี่ยถ้าเกิดเราหยุดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะมีฟอง
มันต้องตีตามเข็มนาฬิกา ถ้าตีทวนเข็มนาฬิกามันจะไม่ฟู
ฟองมันจะอากาศมันจะเข้าไปแทนที่มันจะทำให้ไข่มันไม่ work
แล้วแล้วเราต้องเกาไข่เราไปมือหนึ่งด้วยนะฮะ
เฮ้ย ตีแบบนั้นไม่ฟูมึงต้องตีทวนเข็ม
มึงอย่ายุ่งกับกูเลยนี่กูเป็นเชฟไง
มึงตีทวนเข็ม
เฮ้ยเกาเข้ามาเกาเข้า
กูเป็นเชฟ
มึงตีตามเข็มมันไม่
มานั่งเลย
กูเป็น
ฟูมึงตีทวนเข็มมึง
ไม่เป็นไรดูดี
กูเป็นเชฟมึงเข้าใจป่ะมึงอย่าพึ่งไอ้นี่มึงจะทอดเองหรือกูทอดมึงไม่มาตรงนี้อ่ะดูครับไอ้อย่า
เชื่อกูดิ
อย่าอ่ะ
เราก็ทดสอบด้วยการหยดไข่ลงไปสิ
น้ำมันยังไม่ได้ กูไม่ทดสอบครับคือถ้ามึงมาสอนมึงก็มานั่งข้างๆกูสิ
กูไม่สอนกูจะดู
โอ๊ตไปนั่งข้างๆหน่อย
มึงมาดูฮะนี่คือน้ำมัน ไอ้เกนนิ้วจิ้มดิ เออตอนนี้น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะครับ
เหี้ยอะไรไม่ใส่
เหี้ยยังไม่มีร้อนเลย ยังไม่รู้สึก
ใจเย็นๆ
ไข่เหี้ยอะไรไม่ใส่เกลือ
อย่ากินนะครับ ผมเห็นคนพูดงี้มาหลายคนละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเริ่มแมะลงไปดู ตอนนี้อ๋อโอเคครับ คือตอนนี้ก็เริ่มใช้ได้แล้วตอนนี้ผมกำลังจะเอาไข่ลงไป
น้ำมันต้องร้อนจัด น้ำมันต้องร้อนจัด
แล้วมันต้องร้อนจัด
น้ำมันไม่ร้อนเลยครับ
อย่างนี้คงจะไม่ฟูแล้ว
น้ำมันไม่ร้อนเลยครับ
เหลวเหลงหลงเลย
แต่ไม่มีอะไรเฮ้ยมึงวิ่งเข้าไปเอาไอ้ตะหลิวบ้ายออสอ่ะสองอันมึงวิ่งเข้าไปเลย
เตาหลิว
เออตะหลิวเอ้ยวิ่งไปบ้านที่นี่บุดดูดดูดได้
เตาหลิวตรงไหนอะ
อยู่ในครัว
อยู่ในครัวขอสอง
เดินไปในครัว
ว่าอยู่ไหนอ่ะก็อยู่กับตาหลิวแหละ
อันนะ
ผมไม่เคยเข้าเลย
เออไข่เจียวฟูกรอบมันไม่ลอยออกมาเลยคือ
มันคงจะไม่ฟู
เหมือน มันคงจะไม่ฟูไปเอาตะหลิวมาก่อนครับ
ปล่อยงั้นแหละ
คือการทำไข่เจียวฟูกรอบเนี่ย
วันนี้
ก่อนอื่นคือเราต้องใส่ใจลงไปในการทำ
วันนี้เราคงไม่มีวาสนาได้แดกกัน
ไอ้อ๋อไอ้เกนอย่าอย่าอย่ายุ่งได้ไหม
ยอดนะ
ไม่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 อยากแค่ที่มันลอยมาเองอะไรวะเฮ้ย
ยังยังไม่จะโดนเลย
เฮ้ยเอามานี่หน่อยที่
และนี่ต้องเอาลงเฟซป่ะเนี่ย
เออเอาลงก็ได้นะ เฮ้ยมือกูมันแจ้งเช็คมือเทชิพลีส
เดี๋ยวมึงเอาใหม่ดิ
ไม่เอาละตอนนี้มันร้อนนะพองนะจะบอกเฮ้ยมานี่
เฮ้ย ทำไมมันร้อนข้างเดียววะ
ถ้าถ้าทำไม่เป็นเนี่ยบางครั้ง
ทำไมมันร้อนข้างเดียววะ
เออมันร้อนข้างเดียวนะ
ไม่รู้อ่ะ
ข้างนี้ยังเป็นน้ำอยู่เลย
ข้างนี้เป็นน้ำอยู่เลยอ่ะ
ความร้อนมันจะลอยขึ้นด้านบนไงด้านนู้นกระทะมันตะแคงอยู่ไม่เห็นเนอะ
น้ำมึงลองพลิกหมุนทางทางนี้
อืม
เจออันเดียว
เออเดี๋ยวก็พออย่างนี้เหรอ
นี่มันไข่เจียวฟูกรอบ
มึงหมุน
ยังไงวะ
ไข่
เอออันเดียวพอ
ไข่เจียวฟูกรอบครับ
ตะหลิวตะหลิว
ไข่สามใบยังไม่เต็มกระทะเลยครับไม่ไม่รู้จะฟูไงครับ
กูถามจริงๆนะตอนนี้กูทอดแล้วติดกระทะจะฟูยังไงวะ เฮ้ยมึงอย่ายุ่งดิ
เฮ้ย
โอ้โหมึงดูดิมันมันมัน
มันติดกระทะครับไข่เจียวเคยเคยทอดไข่ติดกระทะไหมครับ
ไข่เจียว เฮ้ยติดติดจริงๆว่ะเดี๋ยวช้อนออกก่อนดิ นี่ไข่เจียวจริงๆเหรอวะเนี่ย ทำไมถึงเลือดเงี้ยวะเนี่ย
เฟล
วันนี้ไข่เจียวฟูกรอบของเรา
สำเร็จ
สำเร็จไป
สำเร็จ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แตกแตกไข่แตก
หมดแล้วงานนี้หมดแล้ว ก็ไม่เปื้อนละ
มีเป็นน้ำอยู่ตรงนู้น
ยังเป็นน้ำอยู่แล้วตอนนี้
ระวังมันกระเด็นนะเว้ย
อย่าเป็นห่วงเพื่อนเลย
เราเรา
กระเด็นโดน
พวกนี้
เราต้องเราต้องเสด็จน้ำมันก่อนนะครับ
กู
อย่าพึ่งครับตอนนี้ ตอนนี้ไข่เจียวบอกตรงครับ
เริ่มฟูครับ
ไอ้เหี้ยอย่าไปว่าอย่าไปเล่าให้ใครฟังนะจริงๆแล้วเออกระทะตรงนี้มันไม่น่าสมบูรณ์นะ
แค่มึงทอดไข่ได้มึงภูมิใจขนาดนี้เลย
โอ้ยแม่ง
ไฟต้องร้อน
ไฟเนี่ยต้องสม่ำเสมอเบาเบาไง เก็ตเบาดิ
ไม่ต้องเบามึงแค่มันเร่งสุดยังไม่แรงเลยแค่เบา
เฮ้ยตามหลักถ้าเป็นในนี้คือมันจะฟูขึ้นมาเลยนะ
มึงใจร้อนเกินไป
ตอนแรกคือเราไม่ได้ปิดกระทะก่อนไงกูลืมเอาฝาออกมา
มึงจะไข่ทำไข่อบเหรอครับ
ไม่ก่อนที่เราจะไอ้นี่ไข่ลงไป
ทำให้น้ำมันมันร้อน
ให้น้ำมันมันร้อนไง <coughs> กูลืมไปขอโทษที
เออไม่เป็นไร
เอาไว้โอกาสหน้า
มึงถ่ายต่อไปมึงถ่ายต่อไป
ตอนนี้เราเราดู เราดูจากสีของไข่แล้วยังไม่เกรียมครับ
เอาให้มันเกรียมจนไหม้
เฮ้ยไม่ได้ครับตอนนี้ก็
เอาแบบไม่ไหม้นะ
จะเสร็จแล้วก็ยังไม่เสร็จ คุณธเนศมีอะไรจะชี้แนะไอ้ตรงนี้ไหมครับในส่วนตรงนี้ผิดพลาดอะไรไหมไม่มีนะ
ผิดพลาดตั้งแต่มึงเทน้ำมันแล้ว ผิดพลาดตั้งแต่เปิดฝาน้ำมันนั่นแหละ
ฝาน้ำมันก็มันไม่ได้ถ่ายเออไม่รู้
ตายยัง
ไม่ยัง
ไม่ได้ถ่าย
รักษาภาพให้เพื่อนหน่อยครับเปิดฝาน้ำมันขาดครับ
แล้วก็เก็บเอามือจับหน่อยดิ
โอ้ย
กับไข่อะ แบบคาถานี่ของเสือหานอะ
เสือห่านกูเห็นมีแผล
ก็ยังไม่ร้อนนะ ยังยังอยู่ดี
ตอนนี้ก็
เอาเอาพัดลมใหญ่ปะ
อันนี้ใส่ขยะ
คิดว่าน่าจะยังไม่ต้องนะ ว่า
อย่าเพิ่งกลับเลย
มึงอะใจร้อนเกินไปไข่เจียวต้องเย็นๆ
โอ้โหไข่เจียวตอนเย็นกูเห็นมึงทอดสามวิเองสู้
อ้าวซุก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 
จับปั๊บ ราดปั๊บไข่แกงอร่อยแล้ว
ก็เอาข้าวอ่ะเดี๋ยวยกมาให้
ข้าว เออนี่ข้าวจานหนึ่งนี่พอเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเอาข้าวมาป่ะ
สีมันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย
เขาสวยป่ะยุด
เก็ต
ยัง
กูว่ามันไม่ยังแล้วแหละ
กูทอดไข่มาสามปีนะเว้ย
ไม่ได้แล้วแหละเพื่อนกูคงเชื่อมึงไม่ได้กูทอดไข่มาสามวัน
ยัง เห็นไหมกำลัง
ตอนนี้ไข่เจียวก็เริ่มฟูกรอบครับจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการทำแบบ
โอ้ยควันเลยเข้าด้านเกตหมดเลย
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่านี่แค่ทำเป็น
กูนั่งตรงไหนควันแม่งก็มาหา
เบาเบาเบาให้หน่อยดิเบาให้หน่อยได้ปะ
ไม่ต้องเบา
เฮ้ยมันไม่เบาไม่ได้น้ำมันมันแรงแล้วครับ
มันไม่แรงครับ
อืมไม่แรงก็ไม่แรงครับ
ต้องใช้กระชอนกรองน้ำมันปะ
นี่ไง
อ๋อ
แล้วนั้นที่ใส่ไข่เจียวโอ้โหโคตรแมทกันเลย
<coughs>
ชอนสนิมขึ้น
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
เกินเกินแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เกินแปดสิบ
ควรจะซื้อใหม่นะครับ
ทุกทีไม่ถ้า
มันสนิมขึ้นเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหล็กนะครับ
เฮ้ยถ้าทุกทีที่บ้านมีปาร์ตี้ทีจะซื้อทีไงนี่มันไม่มีปาร์ตี้
ก็เลยเอาอันของปีที่แล้วมา
นี่มันไข่เจียวฟูกรอบในตำนาน
เออ
คือจริงๆแล้วมันจะดีถ้า น้ำมันมันเสมอ
ถ้ามึงเปิดฝาน้ำมันดีมันน้ำมันมันก็จะร้อน
กูว่าข้างนี้ไม่ค่อยร้อน เนี่ยเนาะ
ลองจุ่มดูก่อน
ไม่เป็นไรลองลองดูได้ อ่าตอนนี้ก็ เห็นไหมครับสังเกตสีของไข่ดู
อ่า
เริ่มไหม้แล้ว
นี่มารีวิวไข่เจียวเลย
ไอ้ธเนศ เอาข้าวเอาข้าวไหม
ปกติคน
หอมเลย
ปกติคนทอดไข่
หอมแล้วพูดพูดพูดไม่ได้เลย
ปกติคนทอดไข่มันจะสามนาทีเสร็จไข่เจียวนะแต่นี่
หอมยัง
นี่ห้านาที
มึงสาม สามสิบนาทียังเสร็จยัง
เจ็ด เจ็ดนาทีแล้วนี่
เจ็ดนาทีแล้วครับไข่
เจ็ดนาที
แปด
เจียวมึงยังไม่ฟูเลยครับ
แปดนาทีแล้วเนี่ย
มันผิดพลาดตรงเรื่องของน้ำมันกับความพร้อม ในเรื่องของอุปกรณ์นิดนึงนะซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้า เป็นในทริปหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้นิดเดียว ก็คือเหมือนมีกระทะอีกใบนึงสวยๆ
ยัง
ไข่เจียวเป็นอาหารที่ไวที่สุดนะครับ แต่กูว่ากูทำผัดกะเพราไวกว่ามันทอดไข่เจียว
ตรงไปตรงมา
ทำที่จะแดกของดีมึงต้องใจเย็นๆ ถ้าผัดกะเพรามึงผัดสามนาทีหมูมึงยังไม่สุกหรอกกูจะบอกให้
ต้มไว้ก่อน
มึงก็ทำผัดกะเพราต้มกินก็ได้อย่างนั้นอ่ะใส่พริกใส่อะไรต้มกิน
กินได้แล้วยุทธ
ยังครับอันนี้สีเริ่มเพิ่งเข้า เข้าฮอตนิดหน่อยเดี๋ยว
ข้าวฮอต มีสีข้าวฮอตด้วย
ไอ้เหี้ยมึงทอดไข่เดียวแล้วไอ้นี่ไอ้นี่กูอะไรมันจะได้แดกกันเนี่ย
ไม่ต้องกินเลย
เออ ลืมอ่ะ
กระทะนี่ทุกทีมันต้องปิดฝาไง
เฮ้ยได้แล้ว
เก็ตเสด็จน้ำมันเลยครับคุณธเนศตอนนี้เป็นช่วงเวลาของคุณธเนศที่เขาจะเสด็จน้ำมัน สำหรับไข่เจียวที่มันไม่ <coughs> อ่า โอ้ยกรอบเลยไอ้ที่อยากกินอู้ เป็นไงครับ ระหว่างไข่เจียว
เก็บไอ้ที่ไข่ติดกระทะมาด้วยครับ
ทำไมมึงไม่ใช้กระชอนเก็บล่ะครับ
มันก็น้ำมันก็เข้าไป
เออ
จะมีค่าอะไรที่มาเสด็จเนี่ย โอ้โห
ก็มันเข้าไข่เนี่ย กูเชื่อมึงเนี่ย
มันผิดพลาดมึงอะมึงไม่คิดเลยอ่ะ อ่าเสร็จแล้ว ไข่เจียวฟูกรอบ ของ